สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาพบกับแรนดอมของความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะดูสดใสนิดนึงนะคะ อาจจะมีความรักอยู่ในใจนะ เขาคนนั้นจะเป็นใครที่จะมากุมหัวใจคุณไว้ แต่ว่าก่อนที่เขาจะมากุมหัวใจคุณไว้อะเขารู้สึกว่า คุณอะได้เข้ามาอยู่ในใจเขาเรียบร้อย กุมหัวใจเขาไปก่อนแล้วนะ เขาถึงคิดอยากจะเข้ามาชัดเจน อยากจะเข้ามาจีบคุณให้แบบ เต็มที่เดินหน้าเลยไม่มีถอยหลังนะคะ เพราะเขามั่นใจแล้วว่าความรู้สึกที่เกิดขึ้นกับเขานะตอนนี้ไม่ได้เคยเกิดขึ้นกับใครมาเลยนะคะ เป็นความรู้สึกที่แปลกมากๆ แล้วก็มีความสุขและเขาก็ชื่นชอบด้วยนะ เดี๋ยวมาเจาะลึกพลังงานของคนคนนี้ว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างนะ แล้วรายละเอียดเป็นอย่างไรนะ ติดตามกันต่อมาเลยนะ ตามกันได้เลย ก็เป็นดวงสุ่มเช่นเคยนะคะ ก็เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ใครเข้ามาชมทีหลังก็ ช่องแม่หมอควีนนะคะ Queen of Tarot ก็จะเป็นพลังงานสุ่มนั่นแหละทุกคลิป แล้วก็พลังงานสลับสับเปลี่ยนได้หมดเลยนะคะ มาดูกันว่าคนที่เข้ามา กุมหัวใจคุณนั้นนะ เขามีลักษณะท่าทาง หรือว่าเป็นคนแบบไหนบุคลิกอย่างไรนะคะ ก็ดูจากโดยรวมนะ จะเป็นคนที่มีอำนาจหรือมีคนเกรงใจเยอะอยู่นะ อาจจะมีลูกน้องบริวารหรือคนรู้จักเยอะ ชื่อเสียงเขาน่าจะ ไม่ด้อยกว่าใครเลยนะคะ เก่งในเรื่องการบริหารหน้าที่การงาน แล้วก็ ถ้ามีตำแหน่งก็น่าจะเป็นผู้นำอยู่นะคะ มีบริวาร ให้ความเชื่อมั่นนะ ให้อยู่เป็นคนที่ ผู้นำคนได้อะนะ ชักจูงคนได้นะคะ มีอำนาจอยู่นะ ก็รู้สึกว่าเขาชัดเจนแล้วในใจเขานะคะ ว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ มันเป็นความรักที่ มันยิ่งเบ่งบานไปเรื่อยๆนะคะ เพราะอะไร เพราะเขารู้สึกว่า ตอนที่เขาได้เจอคุณนะคะ หรือว่าได้พูดคุยกับคุณนั่นแหละ มันเป็นความรู้สึกที่แปลกๆ ที่เขาเป็นอะไรที่ เขารู้สึกได้ว่าบางทีเขาน่าจะทำตัวเป็นเด็กหรือมันมีความรู้สึกที่แบบว่า อยากจะทำอะไรที่แบบว่าไม่เขินอายอะไรเงี้ย แบบว่ามันเป็นอะไรที่แปลกใหม่ในความรู้สึกของเขานะคะ เป็นการที่เริ่มต้นของความรักที่มันสดใสมากๆ บางทีเขาก็เผลอทำอะไรไปแบบ ประหม่าไปเลยนะคะ แบบว่า ไม่ไม่รู้ว่า เขาเป็นแบบนี้ได้อย่างไรนะคะ ไม่ว่าเขาเขินอายหรือมันเป็นความรักที่เขารักมากมายนั่นเองนะคะ คิดคิดถึงคุณแล้วก็มีความสุขนะคะ ชัดเจนในใจเขามากมายเหลือเกิน และยิ่งบางทีนะคะ ได้พูดคุยกับคุณหรือใกล้ชิดกับคุณมากๆ เขายิ่งกลับไปคิดถึงมากมายเลยนะคะ มันเป็นความชัดเจนมากๆเลย เขารู้แล้วแหละว่าเขา เป็นอย่างไรในใจเขานะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณบ้าง เขามีความมั่นคงมากมาย แล้วก็ยิ่งนานวันยิ่งคิดถึงมากๆด้วยนะคะ ยิ่งเพ้อหามากๆเลยความในใจของเขา บางทีเขาอาจจะ เป็นคนที่ไม่ได้บอกความในใจให้คุณรับทราบก็ได้นะคะ มาดูเจาะลึกอีกทีว่าเขาเริ่มรักคุณหรือยังนะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณบ้าง แต่ที่แน่ๆเขามี ความคิดนะ ที่รู้สึกว่ามีความชัดเจนว่า เขาชอบคุณมากๆ แล้วก็คิดถึงไปโน่น มีการสร้างครอบครัวกันด้วยเลยนะคะ ฉะนั้นก็น่าจะ เป็นอะไรที่โดนใจเขามากๆนะ ในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ มาดูกันว่าเขาโดนใจอะไรคุณบ้างนะ เพราะอย่างไรแล้วความรู้สึกของเขาคือเขารู้ว่าคุณกุมหัวใจเขาแล้วล่ะนะ ณ ตอนนี้เขารู้ว่ามันเป็นความรักที่เบ่งบาน เป็นความชื่นชอบ เป็นความสดใสนะ ที่เขาแบบ ไม่เคยเจอแบบนี้มานานแล้วอะไรประมาณนั้นนะคะ น่าจะเป็นคนที่ไม่ค่อยเปิดเผยให้ใครเข้ามานะคะ อาจจะ อาจจะบางทีอาจจะมีตำแหน่งสูงนะคะ ใครๆก็อาจจะ ไม่กล้าเข้าไป เขาอาจจะดูนิ่งๆ แล้วก็บางทีถ้าเขาทำงานก็น่าจะมีความดุบ้างนะคะ ดูมีอำนาจอยู่เนาะ ก็นั่นแหละ หรือว่าชีวิตเขาอาจจะเจอความเจ็บปวดเสียใจมา มาแล้วก็ได้นะ คนคนนี้ ก็คือเคยมีความรักที่เสียใจมาแล้วนะคะ แต่ว่า ทั้งเจ็บปวดทั้งเสียใจเลยแหละ แต่ครั้งเนี้ยเขามั่นใจเลยว่าคุณจะไม่ทำให้เขาเสียใจนะคะ ไม่รู้พกความมั่นใจมาจากไหนนะ เขามั่นใจเลยว่าเขาเขาไม่กลัวนะคะ เขารู้ว่าคุณไม่ทำร้ายเขา เขารู้ว่าคุณเป็นคนที่รักใครรักจริง แต่ ก็คิดเอาเองนะคะ ยังไม่ได้ฟังจากปากคุณเลย แต่ความรู้สึกของเขาคือเขามั่นใจมากๆ อาจจะเห็นความแตกต่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำพูดกริยาท่าทางหรือความคิดอะไรของคุณก็ตามที่เขาอาจจะดูแล้วรู้สึกว่า คุณเป็นคนที่ ไม่น่าจะ ทำร้ายเขาได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเขารู้สึกแบบนั้นนะบางทีเขาอาจจะคิดว่าคุณเป็นคู่เขาก็ได้ถึงมั่นใจมากมายเลยนะคะเพราะอย่างไร เขามีความรักให้กับคุณและอันนี้ละมั่งที่เขาเรียกว่าความรักทำให้คนตาบอดนะอะไรก็เห็นดีเห็นงามไปหมดนะอะไรที่เคยกลัวที่เคยมีความหลังที่ชีวิตหรือความรักเขาอาจจะ เสียใจผิดหวังมานะคะตอนนี้เขาไม่กลัวแล้วนะเขารู้สึกว่าเขา กำลังมีความรักอยู่นะตอนนี้นะ ก็เป็นคนที่นิ่งนะคะยังยืนยันเหมือนเดิมแหละว่า เป็นคนที่มีคนรู้จักเยอะนะคะหน้าที่การงานน่าจะมีความมั่นคงแล้วแหละนะคะหรือ การงานหน้าที่การงานของเขามีชื่อเสียงนะคะมีเป็นคนเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปนะคะ นั่นแหละแต่ว่า เอ่อก่อนที่เขาจะ เป็นอย่างเงี้ยเขาน่าจะเติบโตมาได้ด้วย อุปสรรคเหมือนกันนะคะกว่าจะผ่านมาได้ก็มีอุปสรรคมาบ้างแหละนะก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเท่าไหร่นะคะแต่เขาเอาชนะสิ่งต่างๆได้เพราะความมุ่งมั่นนั่นเองนะคะ แต่แล้วแล้วไม่ว่าเขาจะเก่งอย่างไรไม่ว่าเขาจะเก่งที่ต่อสู้อุปสรรคมา มากมายได้แค่ไหนนะคะ อุปสรรคปัญหาใหญ่โตอะไรที่มัน เข้ามาในชีวิตเขาเขาแก้ไขได้หมดเลยแต่ทำไมเขาต้องมาแพ้เพราะความน่ารักเพราะความเอาใจใส่เพราะความ เอ็นดูน่าเอ็นดูนะคะจากคุณนั่นแหละนะคะทำให้หัวใจของเขาที่แกร่งๆที่ตอนแรกก็ไม่ได้จะอ่อนโยนอ่อนแอให้กับใครนะคะรู้สึกว่ามันหลอมละลายไปให้กับคุณแล้วนะ ความเปลี่ยนแปลงที่เขาเคย มีในใจไม่ว่าจะปิดกั้นความรักก็ตามเหมือนเขาจะมุ่งมั่นในเรื่องของการทำงานหาเงินมากมายเลยนะคะเป็นหลักก็ว่าได้นะคนคนนี้แต่ตอนเนี้ยเหมือนกับมีความรักเข้ามาในใจแล้วมีความสดใสมุ้งมิ้งมากเลยนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ ไม่ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะตอนเนี้ยเขาก็รู้สึกว่าเปลี่ยนแปลงตัวเองเขามันเปลี่ยนเองนะคะความรู้สึกของเขาอะ รู้สึกว่ามันจะอ่อนโยนมากมายถึงจะเป็นผู้นำถึงจะ ควบคุมลูกน้องหรือ เอ่อเป็นที่รู้จักกับใครต่อใครนะบางทีก็ทำตัวนิ่งๆบางทีก็อาจจะมีดุบริวารอะไรบ้างแต่ถ้าอยู่กับคุณแล้วเขารู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่คุณเป็นคนอะไรเป็นอะไรที่น่าทนุถนอม คือความอ่อนโยนอ่ะเขาจะมีให้คุณเต็มร้อยเลยนะ ก่อนหน้านั้นถ้าหากว่าเขาได้ปิดกั้นหัวใจตอนเนี้ยเขาได้เปิดให้กับคุณแล้วนะ ไม่รู้ว่าเปิดตอนไหนมารู้อีกทีก็คือคุณมานั่งอยู่ในใจเขาแล้ว เขาคิดถึงคุณมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น คิดถึงในเรื่องของ ที่คุณได้เจอเขาหรือว่าเขาแอบมองคุณอยู่นะ ชอบบุคลิกท่าทางที่คุณเป็นคนที่เอาใจใส่ เป็นคนที่มีจิตใจดี จิตใจงดงาม เอื้อเฟื้อ ช่วยชอบช่วยเหลืออะไรประมาณนั้นนะ นั่นแหละมันเป็นความรู้สึกของเขามากมาย อะไรที่เขาเคยปิดกั้นมาตอนเนี้ย เหมือนกับว่ามันเปิดไปเมื่อไหร่ไม่รู้นะคะ เปิดรับความรักครั้งใหม่เมื่อไหร่ไม่รู้ แล้วก็รู้อีกทีก็คือเป็นคุณนั่นแหละ หัวใจเขาโดนคุณกุมโดยไม่รู้ตัวนะคะ ด้วยความที่ ความเอาใจใส่ความอ่อนโยนของคุณนั่นแหละนะคะ แต่ตอนเนี้ยมันเหมือนกับสิ่งที่ดูอ่อนโยนของคุณอะมันได้กุมหัวใจที่แข็งแกร่งกล้าหาญกล้าแข็งของเขาไปหมดแล้วนะคะ แล้วเขาก็ยอมให้คุณเข้ามาอยู่ในหัวใจแล้วกุมหัวใจเขาด้วยนะ คนคนนี้ก็บอกได้เลยนั่นแหละก็เป็นคู่บุญกันมานะคะ ก็คือว่าเอาชนะใจเขาได้โดยไม่ต้องทำอะไรเลย นิ่งๆเฉยๆนะคะ อยู่เฉยๆนิ่งเฉยๆเขาก็รักแล้วนะคะ ก็เป็นคู่บุญคู่ คู่รักคู่ลิขิตกันมานะคะ เพราะว่า บางทีเขาเห็นคุณเขาก็ชื่นชอบคุณแบบ เป็นความรู้สึกที่บอกไม่ถูกนั่นแหละนะ อาจจะเป็นความรักที่ใน ที่ผ่านมาแล้วในอดีตหรือว่าอดีตชาติอะไรอย่างเงี้ยที่เคยร่วมบุญสร้างกุศลกันมาแล้วนะคะ ก็เป็นความรู้สึกที่มัน ปลื้มในใจนะคะที่ได้พบเจอคุณ เพราะคุณก็เป็นคนที่ ชอบช่วยเหลือมีจิตใจดีนั่นแหละนะคะ แล้วคุณคุณก็ดูนิ่งๆนะคะ คุณก็ไม่ได้เข้าหาอะไรเขามากมาย แต่เขาว่าชื่นชอบมากเลยนะคะ เป็นคนในดวงใจตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้นะคะ บางทีก็ไม่รู้หรอกสเปคตัวเองเป็นยังไงสเปค แต่พอมาเจอคุณเข้าแล้ว รู้ได้เลยว่าคนเนี้ย คือ คนที่เขาชอบมากที่สุดอะไรประมาณนั้นนะคะ บางทีเขาอาจจะชอบในการที่คุณเป็นคนนิ่งๆ เป็นคนจริงใจอาจจะพูดแบบมีคำพูดที่แบบไม่ได้แบบ หวานหรือเอาอกเอาใจ มากมาย แต่แค่เป็นความพูดที่จริงใจ ดูแบบ นิ่งๆ จริงใจไม่มีมารยาอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะชอบตรงนี้นะคะ นั่นแหละ บางทีคุณไม่ได้ทำอะไรเลย เขาก็ชอบคุณแล้วนะ ไม่ต้องมาแบบ เอาใจหรือทำให้เขาชอบอะไรคุณมากมายเลยนะคะ นั่นแหละมันเป็นการที่เขาชอบคุณไปแล้วนะ บางทีคุณก็อาจจะไม่รู้ตัวทำอะไรตรงไหนเขาชอบเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะนั่นแหละก็เป็นอะไรที่ เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจิตใจเขาอะ มันอ่อนโยนกระทันหันไปได้อย่างไรจากคนที่เข้มแข็งเป็นผู้นำนะคะตอนเนี้ยกลับกลายแบบโดน พลังงานกระแสจิตความรักความอ่อนโยนของคุณอะ ได้ครอบคลุมไปหมดแล้วเหมือนโดนชาร์จไปหมดแล้วนะคะความแข็งแกร่งอย่างไรก็ อ่อนแอทันทีนะคะนั่นแหละเป็นความรู้สึกของเขาแล้วนะ และไอสิ่งที่เขาเคยตั้งด่านเอาไว้ว่าน่าจะไม่อยากจะเปิดใจให้ใครมากมายนะพบได้พูดคุยได้แต่อาจจะไม่แบบคิดจริงจังถึงขั้นแต่งงานหรือไม่คิดที่จะอยู่กับใครแล้วมันก็เป็นความรู้สึกที่ ไม่ใช่เลยนะความรู้สึกของเขาแบบนั้นน่าจะ จบสิ้นไปตั้งแต่วินาทีที่ได้เจอคุณหรือรู้สึกดีๆกับคุณแล้วนะคะ ความวุ่นวายมันได้ออกไปจากชีวิตเขาหมดเลยนะสิ่งที่เขาตั้งด่านเอาไว้แล้วก็ความรู้สึกดีๆมันได้กลับเข้ามาแทนสิ่งดีๆสิ่งที่มีค่าบางทีอะแล้วเขาก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาต้องคิดถึงคุณมากมายด้วยนะ ก็ก็อยากรู้เหมือนกันว่าคุณรู้สึกมากมายกับเขาไหมทำไมเขาชื่นชอบคุณมากมายเลยทำไมคุณมีเสน่ห์มีอิทธิพลต่อดวงใจหัวใจของเขามากเลยนะก็เป็นไปได้ที่คนคนนี้กำลังตกหลุมรักคุณละนะ ก็ถ้าใครบอกให้คุณโยนเชือกไปให้ก็คนคนนั้นแหละนะคะ อันนี้ก็แซวขำๆนะก็คือเขาตกหลุมรักคุณไปแล้วนะก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าลงไปในหลุมหัวใจเมื่อไหร่นะคะตกไปเมื่อไหร่นั่นแหละมาดูกันว่าคน ที่พูดถึงอ่ะเขาเป็นอย่างไรนะ อย่างน้อยก็ เป็นคนชาวราศีธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูแล้วก็ เมถุนตุลกุมได้นะคะ แล้วก็ มี ชาวราศี ที่พูดไปก็เป็นโดยรวมนะคะแต่ที่ชัดๆนี่จะขึ้นเป็นธาตุดินนะมังกรพฤษภกันแล้วก็ธาตุน้ำนะคะกรกฎพิจิกมีนนะคะที่จะเด่นมากเลยที่อาจจะไม่คุณหรือเขานะที่เกิดราศีนี้แล้วก็เป็นคนที่มีการสื่อสารมีวาทศิลป์ในการพูดนะคะชักจูงผู้คนหรือ ก็คือเป็นคนมีอำนาจแหละพูดอะไรใครก็เชื่อนะคะทำตามหมดเลยนะคะอาจจะ เป็นคนที่ มีในพื้นชะตาดวงอ่ะก็อาจจะเป็นคนที่เกิดวันพุธได้นะคะก็ที่สามารถ เอาโดนแบบควบคุมความรู้สึกหรือพูดอะไรใครก็เชื่อนะเป็นคนประมาณนี้ชัดเจนอีกทีก็คือ ธาตุไฟนั่นแหละนะคะเป็นชาวราศีเมษขึ้นมาชัดเจนแล้วก็ อาจจะเป็นคนวันอังคารนะคะแล้วก็ คนวันพุธได้นะเด่นๆมากมายเลยนะคะ นั่นแหละก็จะมี คนวันที่เด่นก็มี วันพุธพูดไปแล้วเนาะเพราะเด่นมากเลยออกมาอีกแล้วแล้วก็ คนวันเสาร์นะ วันอังคารพูดไปแล้วนั่นแหละค่ะมันออกมาซ้ำก็เป็นประมาณนี้คนที่จะเข้ามานะคะบอกได้เลยนะว่าเขาคิดถึงคุณมากนะบางทีตอนกลางคืนบางคนก็ได้คุยกันไม่ได้คุยกันยิ่งคุยกันมากๆยิ่งมีความผูกพันยิ่งอยากเจอหน้าและความสัมพันธ์ที่อยู่ในใจเขาอะมันยิ่งชัดเจนมากขึ้นนะคะ ชัดเจนอย่างไรคือชัดเจนมั่นคงแล้วก็มีความจริงใจกับคุณมากแล้วเขาแอบคิดไปถึงโน่นสร้างครอบครัวกับคุณเลยนะคะซึ่งเขามีความพร้อมแล้วนะพร้อมในหน้าที่การงาน พร้อมในฐานะแล้วก็ ในเรื่องของจิตใจเขาด้วยซึ่งเขาก็แปลกใจนะว่า ไม่ค่อยมีใครหรืออาจจะเคยมีความรักมาแต่มันก็ไม่ได้แบบพิเศษมีความมีความรู้สึกพิเศษแบบนี้มานะคะทั้งๆที่ก่อนหน้านั้นเขาก็มีความ ผิดหวังเรื่องความรักมาแล้วแต่รู้สึกว่าการที่เขารู้สึก มีความรักในครั้งนี้นะมันทำให้ใจเขาฟูมากเลยนะคะเป็นความรู้สึกที่เขามีความสุขมากๆในตอนที่คิดถึงคุณหรือได้พบเจอหน้าคุณหรือได้เจอกันนั่นเองนะก็เป็นความรู้สึกที่อยู่ในใจเขานะไม่รู้เขาบอกคุณหรือยังหรือในอนาคตเขาอาจจะมาพูดมาบอกให้คุณฟังก็ได้ในความรู้สึกที่เขามีต่อคุณมากมายขนาดนี้นะคะ ก็เป็นอีกแรนดอมหนึ่งนะคะวันนี้มาพูดมาดึงพลังงานที่เป็นความรักที่มีความสดใสมุ้งมิ้งที่อยู่ในใจนะคะกำลัง in love เลยนะคะถ้าใครกำลัง in love ก็ลองมาเช็คพลังงานได้นะว่าเป็นพลังงานของคุณหรือเปล่าตรงกับคนที่คุณดีลอยู่คบอยู่หรือเปล่านะคะส่วน ใครที่มีความรักที่ผิดหวังก็ขอให้เจอคนรักความรักดีๆเข้ามาเร็วๆนะคะ ความรักครั้งต่อไปขอให้เป็นความรักที่มั่นคงนะคะที่มีความจริงใจจะได้มีพลังงานที่สดใสแบบนี้นะคะเกิดขึ้นเนาะก็ขอให้สมหวังทุกคนทุกท่านนะคะที่มาติดตามที่เข้ามาฟังในคลิปนี้นะคะ อย่างไรก็ตามนะแม่หมอก็ขอให้อำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่อยู่ในสากลโลกแล้วก็ทั้ง อำนาจใน บารมีของ ทั่วนะคะสากลโลกทุกอย่างแล้วก็ในคลิปนี้เป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่โดนใจให้มาทำนะคะในคลิปแรนดอมนี้ขอให้เป็นจริงด้วยนะคะถ้าใครตรงก็ขอให้รับพลังงานเต็มๆไปเลยเพราะคนคนนี้เขามีความมั่นคงจริงใจกับคุณมากมายนะคะแล้วอยู่ด้วยกันบอกได้เลยว่าเขาไม่ทำให้คุณผิดหวังแล้วก็ไม่ทำให้คุณลำบากแน่นอนเพราะอะไรเพราะตำแหน่งหน้าที่การงานเขาก็มีความมั่นคงมากแล้วนะคะทั้งคุณด้วยนะคะคุณก็ไม่ได้ มีความ อัตคัดอะไรมากมายคุณอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วนะนั่นแหละก็เป็นอีกแรนดอมหนึ่งนะคะเดี๋ยวติดตามกันใหม่นะในคลิปหน้าคลิปต่อไป ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ